สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา นำเสนอระบบเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภัยจากการเผาป่าและการทำลายป่าครับ โดยทำงานผ่านเครื่อง ESP32 ครับ แสดงผลผ่านจอ LCD อันนี้คือเซ็นเซอร์ DHT22 ทำหน้าที่วัดค่าอุณหภูมิและความชื้นในอากาศครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์ PMS 3003 ทำหน้าที่วัดค่า PM 2.5 ในอากาศครับ อันนี้คือโมดูลกล้องครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการวัดความร้อนและ PM 2.5 ครับ เมื่อเซ็นเซอร์ตรวจพบ PM 2.5 นะครับ ค่า PM 2.5 จะเพิ่มขึ้นครับ และ ESP32 จะส่งข้อมูลไปยังเว็บไซต์เพื่อแสดงผลต่อไปครับ ต่อไปเป็นการ test การวัดอุณหภูมิครับ เมื่อเซ็นเซอร์ อุณหภูมิตรวจวัดความร้อน ค่าอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการใช้โมดูล AI และกล้องเพื่อตรวจจับการเผาป่าครับ AI จะประมวลผลภาพและส่งไปที่เว็บไซต์ จะเห็นได้ว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ตรวจพบและไม่ตรวจพบไฟ
อันนี้ก็จะเป็นโมเดลจำลองป่าชุมชนในจังหวัดเชียงรายของพวกเรานะคะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ป่าของเรามักติดกับบ้านเรือนของชาวบ้าน เมื่อเกิดไฟป่า ชาวบ้านบริเวณนั้นก็จะได้รับผลกระทบจากฝุ่นควัน เช่น PM 2.5 อีกทั้งยังมีโอกาสที่ไฟป่าจะลามมาถึงตัวบ้านได้ ซึ่งเป็นเหตุทำให้เราได้รับอันตรายในทางด้านชีวิตและทรัพย์สินค่ะ เราจึงสร้างนวัตกรรมเพื่อระวังไฟป่า โดยมีระบบแจ้งเตือนจับค่าไฟป่าได้ ตัวเครื่องจะส่งแจ้งเตือนไปยังหน้าเว็บไซต์โดยตรง ทำให้เราทราบข้อมูลว่ากำลังเกิดไฟป่า และสามารถเตรียมการรับมือได้ทันท่วงทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ